โอ้ยนี่ยิ้มฟันขาวเลยนี่ <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ว้าว ยิ้มยิ้ม
Yeah, no,
นี่
yeah, honeymoon just
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ ตอนนี้คุณครูจะพาเพื่อนๆมาสัมผัสบรรยากาศที่นี่ค่ะ หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยศรีประจันสุพรรณบุรีค่ะ นี่บริเวณแห่งนี้ก็มีหลายอย่างนะคะ มีกิจกรรมให้เราดู บรรดาควายที่นี่มีหลายร้อยตัวมากเลยนะคะ เราสามารถไปให้อาหารแล้วก็ไปชมควายอาบน้ำกิจกรรมของควายต่างๆได้นะคะ แล้วก็สามารถชมบรรยากาศเรือนไทยหลายๆหลังซึ่งมีความแตกต่างกัน ก็จะเป็นบ้านทรงไทยแบบชาวบ้านพื้นบ้านแล้วก็บ้านทรงไทยแบบคหบดีอะไรประมาณนั้นนะคะ คุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปชมร่วมกันเลยนะคะ ว่าตอนนี้คุณครูจะไปที่ไหนกันก่อนไปเข้าไปชมบรรยากาศ สวยๆงามๆภายในบริเวณบ้านควาย ศรีประจันกันนะคะ ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าแล้วนะคะ ก่อนทางเข้าเราก็จะมีการซื้อบัตรผ่านประตูค่ะ บัตรผ่านประตูนี่ราคาท่านละ30 บาท แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติท่านละ 150 บาทค่ะ ตอนนี้ก็เราก็ซื้อบัตรผ่านประตูเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเข้าไปสัมผัสบรรยากาศภายในบ้าน ควายสี
You should have loved me better. Should have loved me better, 'cause we might still be together before we split up.
มาถึงที่นี่แล้วนะคะ อนุรักษ์บ้านควายไทยค่ะ นี่อนุรักษ์บ้านควายไทยอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศนะคะ
When the moon started to become
ค่ะ
So I surrendered, 'cause I couldn't see things getting better. No.
บ้านเรือนไทย ของแบบลักษณะของชาวบ้าน เย็นสบายดีนะคะเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นจุดให้อาหารปลา เดี๋ยวคุณครูจะ พาไปดูนะคะบริเวณนี้
This is a good Gedanke. A good idea. And you see the steps are good.
บรรยากาศบนเรือนไทยเนี่ยมันจะมีความขลังของมันนะ พอขึ้นมาแล้วมันมีความรู้สึกว่าเหมือนเรา อะไรอะเราเคยสัมผัสแล้วก็มันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เกิดความรู้สึกคุ้นเคย กับบริเวณเรือนไทยเพราะเราก็คงเป็นคนไทยมาตั้งแต่สมัยหลายๆชาติมาแล้วเนาะ เนี่ยพอขึ้นมาแล้วมันเกิดความรู้สึกว่า เนี่ย เป็นบรรยากาศที่เราเคยสัมผัส เราก็นึกว่าระฆัง เดินสะพานข้าม แม่น้ำภายในบริเวณบ้านควายนะคะ ก็ได้อีกมุมหนึ่งนะคะ
Vorbei. <laughs> Tschüss.
เขาตัวนี้สวยนะเขาควาย มาแล้วมาแล้วสมาชิกมาแล้วรู้ด้วยรู้คอย
Nada du.
โอ้ยนี่ยิ้มฟันขาวเลยนี่ <laughs> ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย ว้าว
ยิ้มน้อย
ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มฟันเหลืองเลย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยจะบึงบึง
นี่ เอาไม่กล้าใส่ อ่ะ โอเค นี่ ว้า
อุ้ย ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องตู
<laughs> นี่ เขาสวยเนาะ เขาดีใจ เมื่อได้อาหารนะคะ กล้วยอร่อยอร่อย นอกจากกินหญ้าแล้วเราก็ยังได้ให้กล้วยกับเขานะ
The whole day.
นี่
Ui.
นี่
We make the milk for the quiet. They can eat ruffles. One stack oh, the top love.
นาเฮียไช้ค่ะ ฝนจะมาแล้วนะคะ ตอนนี้ลมก็แรงค่ะ คุณครูก็พาฝนมาด้วยนะคะ บรรยากาศแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆคะ นาเฮียไช้ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ 3:30 ค่ะ 3 โมงเย็นนะคะ หรือ 15:30 น.ค่ะ เป็นบรรยากาศที่เยี่ยมมากเลย ลมมาแล้ว ฝนก็พร้อมจะตามมานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันเลยนะคะ
I sit here.
ไป ลมมา ฝนมา เราก็ต้อง ทานไอ้นี่นะคะ นี่ เขาเรียกไอติมโบราณใช่ไหม นะ เข้ามาสัมผัสแล้วนะคะ บรรยากาศภายในนาเฮียไช้ค่ะ นี่ ข้าวสวยมากเลยค่ะ สายฝน สายฝนโปรยปลายลงมาค่ะ สวยมากเลยค่ะ บรรยากาศที่นาเฮียไช้นะคะ กับสิ่งนี้ค่ะ นี่ บรรยากาศรอบๆ สวยงามมากเลยไปเดินไปชมต่อนะคะยังไปไหนไม่ได้เราก็ ไปดูบรรยากาศกันนะคะ ถนนเส้นนี้นะคะก็จากสุพรรณไปดอนเจดีย์ค่ะ เลี้ยวเส้นอุยานะคะนิดหน่อย นี่เราไม่พ้นนะคะ บ้านควายตอนนี้เราก็มาบ้าน นาเฮียไช้ซึ่งก็จะมีคอก ควายเช่นกันนะคะ
น่าเสียดายมากเลยนะคะ ที่ครูไม่สามารถจะพาเพื่อนๆเข้าไปภายในได้นะคะ เนื่องจากฝนกำลังตกค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ สวยงามมากเลย ยิ่งถ้าเราเดินต่อไป เราก็จะเจอเรือนไทยสวยๆในบริเวณนาเฮียไช้ ตอนนี้เราก็ขอสัมผัสเพียงแค่ตรงนี้ก่อนนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณครูและคณะจะโดนฝนหรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้หลานเข้าไปหา กาแฟทานกันเดี๋ยวเรา ได้กาแฟเรียบร้อยเดี๋ยวเราก็เข้าไปตักตวงดูบรรยากาศตอนนี้ได้แล้วนะคะ
ค่ะคุณครูก็จะขอปิดคลิปในการพาเพื่อนๆกับหลานที่กลับมาจากสวิตเซอร์แลนด์นั้น ชมบรรยากาศที่หมู่บ้านควายแล้วก็นาเฮียไช้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะสวัสดีค่ะ
แฟอร่อย ที่นี่นะที่นาเฮียชัย ลมก็แรง